ลูกเลี้ยงเนาะลูกติดเมีย นะคะที่ได้พ่อฝรั่งเนาะพูดถึงเปรียบเทียบชีวิตนะคะ คำระวาดระแวงไม่ใช่พ่อจริงอยู่ในหัวใจ สำหรับหัวอกคนเป็นแม่อย่างเราเนี่ย มีอยู่ละ ตัวยายจ๋านะคะก็มีลูกสาวเนาะตั้งแต่ได้ กับฝรั่งเนี่ยลูกสาว6 ขวบยังเล็กมากนะคะ6 ขวบเนาะก็จะมีลูกสาวทั้งนั้นเลยแล้วก็อีกน้องน้อยแล้วก็อีกคนนึงคือไปเมืองไทยเนี่ยเขาก็จะสนิทกอดกันภาษาเด็กน้อยความอบอุ่น อันนี้มันจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งเนาะเปรียบเทียบเท่านะคะพอเริ่มโตขึ้นมันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงและปรับไป การเซนส์ของแม่ มองเห็นลูกเป็นสาว แล้วผัวแปลกๆข้อนี้พิจารณาและควรระวัง ไม่มีอะไรเชื่อได้แต่เราต้องพินิจพิจารณาอย่าปล่อยจนเกินไปอย่าคิดว่าเขารักลูกเราชนิดที่ว่า เนาะได้ทุกอย่างเพราะเด็กอ่ะไม่ว่าฝรั่งนะเด็กฝรั่งเนี่ยพอเริ่มเป็นสาวปั๊บ12 13 15ปั๊บเขาจะห่างตัวมันก็เหมือนกันเลยกับคนไทยเราเด็กๆพ่อหอมแม่หอมนะคะก็เป็นเรื่องปกติพอเริ่มโตเขาก็ไม่อยากให้พ่อให้แม่หอมแล้วนี่ยิ่งไม่ใช่พ่อแท้ๆนะคะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่ทีนี้อ่ะมาย้อนนึกยายจ๋าเอาลูกสาวมาตอน9 ขวบ มาอยู่ต่างแดนนะคะตอนเล็กๆไปเมืองไทยเขาจะเป็นคนไม่ค่อยจู้จี้คือจะไม่เขาเรียกว่า popular เนาะจะบอกว่าจะไม่ค่อยสนิทชิดเชื้อกับป๊าเท่าไหร่เขาจะเป็นคนเฉยและมองนิ่ง แล้วทีนี้เราก็จะมีหลานๆคนอื่นเราก็จะบอกว่าสุด สาสี ดูนะ อันนี้ป๊าป๊าหนูนะลูก ถ้าเกิดว่าป๊าป๊าไปรักน้องน้อยเนาะตอนนี้พูดได้นะคะตอนเล็กๆคือเปรียบเทียบหรือว่าน้องกิ๊กน้องน้ำนะน้องทูน้องพัดมากกว่าหนูแล้วไม่ได้นะหลังจากนั้นเขาก็เริ่มมาแมะ ตัวเล็กๆดำๆเนาะมาตะแคงข้างให้ป๊าป๊ากอด แต่เขาจะกอดป๊านี่ไม่มีคือเริ่มต้นจากสัมพันธ์เข้าหากันภาษาเด็กเนาะพอเริ่มโตนะคะ9 ขวบยายจ๋ารับมาอยู่ที่นี่เชื่อไหมในใจหัวใจยายจ๋าเนี่ยยายจ๋าไม่ได้เชื่อใจผัว 100% นะเรื่องคำว่านั่นคือลูกเรา นั่นคือลูกเราแต่เราต้องสังเกตและดูก็ไม่ใช่ว่าจิตตกจนชนิดว่าทำให้ครอบครัวพังนะคะเราก็ต้องมองต้องสอนลูกผู้หญิง ความเรียบร้อยการกอดการเฟียเนาะ จะยังไงพอเหมาะพอควรนะคะก็อยู่ในสายตาเพราะตอนนั้นยายจ๋ามาก็ได้ข่าวนะคะพ่อจริงๆพ่อที่แท้จริงด้วยซ้ำอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละเนาะปีนั้นดังมากๆตอนลูกสาวประมาณ 12 13 พ่อที่แท้จริงนะคะ ร่วมกับลูกแต่แม่ไม่ใช่เป็นคนเบลเยียมแม่เป็นคนประเทศไหนประเทศหนึ่งแต่ไม่ใช่เอเชียนะยายจ๋าก็รู้จักเขาทีนี้ในกลุ่มนักเรียนเขาก็มาพูดกัน เราเนี่ยอึกอยู่ในใจ แต่เราก็ไม่พูดให้สามีฟัง แต่ว่าสามีก็รู้นะ เราก็มองสังเกตลูก เพราะลูกเริ่มเป็นสาว แต่สามียายจ๋าเนี่ยโอเค ในตอนนั้นเขาก็คือไม่ได้มากอดมาเฟียลูกหอมแล้วก็แล้วกอดแล้วก็แล้วก็คือผ่านแล้วก็ไปจะไม่ได้มาจอยกันอะไรขนาดนั้นเนาะการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าแพร กางเกงในเปล่าๆเราเป็นเด็กไทยเรียนอยู่เมืองไทยยายจ๋าไม่เคยใส่แค่กางเกงในให้กับลูก เราจะซื้อสเตย์มาจากบ้านเราเลย ใส่พร้อม นะคะเออเนาะกางเกงขาสั้นสเตย์แต่ที่นี่หน้าหนาวปั๊บมันจะต้องใส่ถุงน่องโอเคหายห่วง และป๊าเขาด้วยซ้ำเป็นคนที่สอนว่า ลูกตู่เป็นสาวแล้วนะขึ้นม.1แล้วนะ หนูห้ามใส่กางเกงในตัวเดียวโดยเด็ดขาด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ารุ่นสมัยป๊าวัยรุ่นเด็กๆอ่ะเด็กผู้ชายอ่ะเขาดื้อเขาเอากระจกนะใส่เท้านะส่องอ่ะเหมือนบ้านเรา <laughs> เหมือนบ้านเรานะเขาก็มาสอนลูกเราก็ดีใจเนาะแล้วการนั่งพูดคุยกันเนี่ยเราจะส่วนมากเราจะเป็นคนนั่งกลางซะมากกว่าลูกนั่งไทยนั่ง คนละฟากป๊าป๊านั่งข้าง อย่างเงี้ย เราก็มองแล้วเออผ่าน แล้วเรื่องนี้ยายจ๋าก็เคยคุยกับพี่ปองนะ สมัยนู้น คุยกันทุกคนแหละ เพราะเรามีลูกเป็นผู้หญิง คนที่เป็นแม่เอาลูกเป็นผู้หญิงมาเนี่ย เราก็ต้องระมัดระวังในตรงนี้อยู่แล้ว เชื่อใจขนาดไหน แต่มันก็จะมีจุดระแวงแล้วคอยดู เพราะเราป้องกันกลัวอย่าให้พลาด นะเพราะว่านั่นคือผัว นี่คือลูก แล้วเด็กอ่ะการเริ่มเติบโตเขาจะเป็นยังไง เราก็ต้องสังเกตของตัวเองเนาะ เราก็คุยกับยายปองยายปองบอกว่า ไอ้จ๋ามึงอย่าคิดบาปกับผัวมึง นิสัยผัวมึงไม่มีกูการันตีด้วยตัวคำพูดของกูเลยมองมันเนี่ยนะเพราะว่าหลานจะอยู่ด้วยกันตลอดเนาะก็จะมีน้องพลอยแล้วมีเด็กอีกนะคะลูกไทยที่มาด้วยกันที่เขาจะไปเที่ยวด้วยกันคุกคีด้วยกัน เพราะเขาจะไม่วุ่นวายเลยเข้าห้องลูกเต้านู่นนี่นั่นนะคะเนาะมันก็เป็นแบบอย่างที่ถือว่าเราโชคดีผ่านไป นะคะและลูกเราก็เป็นคนที่ คุยก็คือคุยด้วยเหตุด้วยผลหอมแก้มยังโดดกอดบ้างเป็นบางเวลาดีใจที่ได้ของขวัญก็มีบ้าง ก็จบ บ้าบ้าบ้าไปมันก็คือผ่าน มันก็เป็นความโชคดีของเรา นะคะกับอีกเพื่อนอีกคนหนึ่งเนาะเอาลูกมาเนาะถึงแม้จะเลี้ยงตั้งแต่8-9ขวบก็ตาม พอเริ่มโตเป็นสาวใหญ่17-18เอาตรงๆ พอเด็ก14-15ปั๊บเนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้พ่อกอดและแม่กอดละแม่ไม่กระทั่งแม่ไม่ว่าเด็กผู้หญิงหรือผู้ชาย เราต้องมามองกันนะคะการที่ลูกรักกันนะมันไม่ผิด เด็กๆอาบน้ำโดด ว่ายน้ำโดดขึ้นคอป๊าป๊านะน้องภูมิน้องพลอยเขาก็โอเคเล่นกันโดดขึ้นคอกันเกาะคอกันหลายคนมันเป็นเรื่องปกติ แต่พอเริ่มโตไปปั๊บเขาถอยห่างเอง นะเขาถอยห่างของเขาเอง เนาะมันย่อมเป็นแบบนั้นไม่ใช่ที่จะมากอดคอหอมแก้มเฟีย ทีเนี้ยลูกสาวอะเติบโตนะมีหน้าอกหน้าใจแล้วเราเป็นแม่เราก็ต้องพูดและเคลียร์ถามว่าพูดคุยกับผัวได้ไหมลูกได้ไหมทำไมจะพูดไม่ได้ เราไม่ใช่มานั่งคิดแล้วมโน นะแล้วทำให้เราเจ็บปวดทุกข์ใจ กลัวไปเป็นอย่างนั้น หรือว่าไม่ใช่ มันอาจจะไม่เป็นหรือเราคิดมาก ความคิดแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวเอง แต่ถ้าปล่อยเตลิดเตลอไปแล้วมันเป็นจริง เรายิ่งจะแย่ เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วอาการ แล้วมีคนเตือนเราแล้ว เราก็ต้องตั้งสติพินิจพิจารณาคุย โตแล้วนะลูก อย่าไปเฟียป้ามาก หนูโตเป็นสาวแล้วนะ เออ นะป้าก็บอกกับลูกเป็นสาวแล้วก็ต้องปล่อยอิสระของเขา เราพูดในเชิงที่ดีก่อน การพูดกับผัวกับลูกยายจ๋ามองว่าเป็นเรื่องธรรมดา ยังไงอะไรสูอะ ไม่อายเขาเหรอโตเป็นสาวเนี่ย เออ เนาะยังโดดกอดพ่อกอดแม่เลยเห็นไหมเป็นคำแย่ นะเขาก็ไม่รู้สึกด้วยซ้ำ เนาะบางทีอ่ะการคิดอยู่ในใจ แล้วไม่กล้าพูดออกไป มันกำลังทำร้ายความรู้สึกมโนของเราอยู่ จริงหรือไม่จริง นะ เราคิดแล้วไม่พูด มันจะจุกแล้วถ้าจริง เราจะล้มตั้มเลยนะ หัวอกคนเป็นแม่ เพราะฉะนั้นเรามีทางออกเสมอ ไม่ใช่ว่ากลัวทำร้ายน้ำใจผัว กลัวผัวว่าว่าเออมึงคิดมาก กลัวทำร้ายน้ำใจลูก ลูกคงไม่เป็นแบบนั้น ความกลัวเหล่านี้มันสร้างสะสมให้เราแย่แย่แย่ลงทุกวันแล้วเราจะมีความรู้สึกแย่กับลูกกับเต้าด้วย นะ เอาตรงๆ พูดตรงๆ คุยเคลียร์ในมุมของตัวเองเพื่อได้โล่งใจ การมาปรึกษาเพื่อนได้นะคะแต่บางทีเราปรึกษาไป เราไม่รู้เพื่อนจะคิดยังไง แต่การที่เราคุยในครอบครัวของเรา และเคลียร์เนาะเพราะเรื่องประสบการณ์พ่อเลี้ยงลูกเลี้ยง แม่คนไทยเอาลูกมาเมืองนอก นะสุดท้ายเลิกกับแม่อยู่กับลูก เพราะเด็กบอกเลยนะ ในความรักที่เขาผูกพันมาแล้วมองเขายังไม่ได้รับรักจากใคร ทีนี้คนนี้ดูแลเข้ามาตลอด ไม่ผิดนะ เพราะความผูกพันและสนิทสนม ชิดเชื้อเขาจนนาน เขาไม่ได้มีสติคิด เหมือนเราที่เป็นแม่ต้องรู้จักแยกแยะ แล้วผลักดันไปไว้ให้ถูกที่ ถูกทาง นะ กี่คู่ละข่าวที่มันออกมา สรุปเขายอมเลิกกับ แม่ ไปอยู่กับลูกสาว ดูแลลูกสาวไปได้ ถ้าไปรอดก็ถือว่าโอเค แต่เด็กอ่ะ มันเป็นช่วงระหว่างที่เขารู้สึกว่าไม่มีใคร แต่สุดท้ายพอเลิกกับแม่ตัวเองออกไปอยู่กับคนแก่จริง ๆ พอเริ่มตัวเองมีอายุคิดได้ ไปมีผู้ชายฝรั่งจริง ๆ แฟนใหม่ ก็ไปไม่รอดนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะหัวอกคนเป็นแม่ มีลูกเป็นผู้หญิง เราต้องพินิจพิจารณา เราต้องมีขอบเขต เราต้องมีการพูดคุยนะคะไม่ใช่ว่าปล่อยคิดว่าโอ้เขารักลูกฉันเขารักลูกฉัน แล้วเรามานั่งทุกข์ด้วยการกระทำของเขา เราอาจจะผิดเองก็ได้นะแม่นะ เออเนาะขอเป็นกำลังใจอย่าให้บานปลายไปเลย ขอให้ควบคุมได้เรื่องนี้